สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันใหม่อีกแล้วนะคะ กับเรียนพูดฮีบรูนะคะ ค่ะ เรามาดูเกี่ยวกับคำศัพท์ ต่างๆนะคะ ซึ่งจะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ คำ adjective หรือคำคุณศัพท์นะคะ คือคำที่ไปทำหน้าที่ขยายคำนามหรือสรรพนามนะคะ คำที่บอกลักษณะรูปร่างรูปทรงเป็นต้นนะคะ แต่คำศัพท์เหล่านี้เป็นคำศัพท์ที่ใช้ในปัจจุบันเช่นกันนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในศัพท์ภาษาฮีบรูนะคะ ซึ่งจะเป็น คำศัพท์ เชมโตอาร์นะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่า มีทั้ง คุณศัพท์ที่เป็นเอกพจน์และพหุพจน์ด้วยกันนะคะ ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆกันกับ คำกริยาที่สอนไปแล้วสองคลิปนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าในแต่ละช่องนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูแถวบนสุดนะคะ ซึ่งเป็นช่องสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นเพศชายนะคะ ช่องที่สองจะเป็นเพศหญิง ช่องที่สามจะเป็นชายบวกชายบวกหญิงนะคะ ช่องที่สี่ก็จะเป็นหญิงบวกหญิงเท่านั้นนะคะ ต่อมาช่องสุดท้ายก็จะเป็นคำแปลค่ะความหมายนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าแต่ละช่องนะคะมีความสำคัญยังไง ซึ่งในช่องแรกนะคะ จะเป็น ช่องผู้ชายนะคะ ช่องผู้ชายนะคะในช่องที่หนึ่งนะคะ แถวแรกนะคะ จะอ่านว่าคาเชคาชา คาชิมคาสดนะคะ ขวามือไปด้านซ้ายมือนะคะ หมายถึงยากหรือแข็งมากนั่นเองนะคะ แถวที่สองค่ะ คาล คาลา คาลิม คาโลด ก็คือง่ายๆเบาๆนะคะ แปลได้สองความหมายนะคะ แถวที่สามนะคะ นาคี นาคียา นาคีอิม นาคียต หมายถึงสะอาดนะคะ แถวที่สี่ค่ะ อติก อติคา อติคิม อติโคต หมายถึง วัตถุโบราณนะคะ หรือสิ่งที่โบราณสถานต่างๆนะคะ ในข้อที่ห้าค่ะ ปะตัว ปะตุค่ะ ปะตุคิม ปะตุขด หมายถึงการเปิดนะคะ แถวที่หกค่ะ อสุก อสุขะ อสุคิม อสุขด นะคะ หมายถึงยุ่งหรือยุ่งเหยิง นะคะ แถวที่เจ็ดนะคะ ตะฟูส ตะฟูซา ตะฟูซิม ตะฟูสด หมายถึงติดขัด ขัดข้องนะคะ ค่ะ มาดูคำคุณศัพท์ในตารางหน้าต่อมาค่ะ เรามาดูการแถวที่แปดนะคะ ชเมน ชเมนา ชเมนิม ชเมโนต หมายถึงอ้วนนะคะ แถวที่เก้านะคะ เมสุคัน เมสุคาเนต เมสุคานิม เมสุคานอต อันตรายนะคะ แถวที่สิบค่ะ นมุก นมุคะ นมุคิม นมุขด หมายถึงเตี้ย ต่ำนะคะ หรือคนเตี้ยนั่นเองนะคะ แถวที่สิบเอ็ดค่ะ โทบ โทวา โทวิม โทวด หมายถึงดีนะคะ แถวที่สิบสองค่ะ กะโดล กะโดลา กะโดลิม กะโดลด หมายถึงใหญ่นะคะ แถวที่สิบสามค่ะ กะตัน กะตานา กะตานิม กะตาโนด หมายถึงเล็กนะคะ แถวที่สิบสี่ค่ะ โซล โซลา โซลิม โซลด ก็คือหมายถึงถูกหรือราคาถูกนั่นเองนะคะ ค่ะ คำศัพท์นี้ก็จบไปแล้วนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์กับพี่น้องนะคะ คนที่อ่าอยู่ที่อิสราเอลและคนที่สนใจเรียน หรือคนที่ศึกษาภาษาฮีบรูอยู่นะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณค่ะ ทุกคนนะคะที่คอยติดตามเรียนพูดฮีบรูกับอันนานะคะ สวัสดีค่ะ เลฮิตราโอตค่ะ